ใช้ในการช่วยแปลภาษาต่างๆ ได้กว่า 70 ภาษาทั่วโลก เพราะฉะนั้นก็คือลบข้อจำกัดเรื่องของภาษาได้ค่ะ แล้วก็ยังมีการใช้ AI ในการแปลงค่าเงินแบบ real time ด้วยจากค่าเงินบาทไทยไปเป็นค่าเงินของประเทศนั้นๆ แบบ real time อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะได้ช่วยผู้ประกอบการสามารถตั้งราคาได้ตาม standard ในแต่ละประเทศค่ะ เนี่ยแฟชั่นไทยอาจจะยังขาดเรื่องของจุดเด่น แล้วก็การเข้าถึงจากต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาส่งเสริมตรงนี้ก็คือทำให้ ดีไซเนอร์ไทยเนี่ยสามารถส่งออกชุดแฟชั่นไทยได้ง่ายๆ โดยที่ถึงแม้จะไม่ได้มีความสามารถทางด้านภาษาสากลต่างๆ แต่ว่าใช้ AI ใช้แพลตฟอร์มใช้เทคโนโลยีช่วยลบข้อจำกัดทางนี้ค่ะ แล้วก็ ในเรื่องของ
มีเรื่องเงินทุนด้วยเงินทุนในเรื่องของการเพราะว่า
สร้าง
ตั้งแต่ตัวแฟชั่นท้องถิ่นเองเนี่ยร้านค้าต่างๆเนี่ยที่เขาอยู่ไม่ว่าจะเป็นเมืองรองหรือว่าห่างไกลจะมีจุดเด่นเหมือนกันบางเมืองก็มีแฟชั่นของเขาเนี่ยแต่ว่าเขาไม่มีงบประมาณในการที่จะไปจ้างนางแบบราคาแพงๆมาถ่ายภาพสวยๆซึ่งเราก็เลยแก้ปัญหานี้ด้วยการใช้ AI เข้ามาช่วยสร้างนางแบบแทนครับเพื่อลดต้นทุนแล้วเขาก็สามารถสร้างได้เองโดยที่เป็นแค่ถ่ายภาพชุดของตัวเองแล้วก็เราก็สร้างนางแบบอัตโนมัติแบบนี้ครับผมก็จะช่วยให้เขาเนี่ยเข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆได้เข้าถึงตลาดเข้าถึงแพลตฟอร์มใหม่ๆในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศได้ดีขึ้นครับ
เป็นภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหว
ปัจจุบันยังเป็นภาพนิ่งครับผม แต่ว่าจะมีหลาย act ก็คือว่าแล้วแต่เขาเลือกได้ว่าจะเป็นรูปแบบไหนเป็นนั่งเป็นยืนเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ครับ
สามารถ develop ให้เป็นเคลื่อนไหวได้ไหมในอนาคต
ก็อาจจะต้องลองดูด้วยเพราะที่เทคโนโลยีเขากำลังตัวใหม่ๆค่อนข้างกำลังมาก็ได้เห็นว่าในอนาคตน่าจะต้องเป็นเรื่องของการที่พัฒนาเป็นเรื่องของตั้งแต่ภาพนิ่งไปเป็นวิดีโอมากขึ้นก็คาดหวังว่าถ้าเกิดเราพร้อมแล้วก็อาจจะทดลองดูพัฒนาว่าทำให้มันเป็นแค่มากกว่าแค่ภาพนิ่งเป็นวิดีโอภาพเคลื่อนไหวทำให้เห็น action เห็น motion ต่างๆเนี่ยก็คนจะมีความน่าสนใจดึงดูดมากขึ้นครับ
อันนี้กล้องเขานะ